พ่อครับ
อืม
วันนี้พ่อจะเลิกงานกี่โมงอะพ่อ
ก็ไม่รู้ก็เหมือนปกติอะลูก
อ๋อ งั้นวันนี้ขากลับพ่อซื้อพวกขนมกับข้าวมาด้วยได้ไหมอะพ่อ
ได้สิลูกได้สิลูกเบื่อไข่เจียวเลยใช่ไหม
ใช่พ่อต้องไข่เจียวทุกวันนะโห
เอ้าคุณพี ได้ข่าวว่าลูกเธอจบมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่สิ เขาได้เกียรตินิยมด้วยนะ
หู มหาลัยระดับประเทศเลยนะเนี่ย
ตอนเนี้ยเขากำลังจะต่อโทอยู่นะ แต่ว่ามีบริษัทมาเรียกตัวไปทำงานอยู่นะเนี่ย
เออน่าอิจฉาจังเลยเนาะ เอออยากให้ลูกฉันเรียนเก่งแบบนี้บ้างจัง
แม่ครับ ผมจะไปข้างนอกนะครับ
แล้วจะไปไหนอะลูก
ก็ไปทำธุระครับ
งั้นรีบไปรีบกลับแล้วกันนะ
ครับแม่
เธอโชคดีจังเลยเนาะได้ลูกเก่งแบบนี้อ่ะ
จ้า นี่เธอดูพ่อลูกคู่นั้นสิ
เอ้าพ่อเขาเป็นคนขับรถนี่
อืม ใช่ คุณตีจะไปไหนเหรอคะ
อ๋อจะส่งลูกที่ไปโรงเรียนนะครับ แล้วผมก็ไปทำงานด้วย
เอ๊ะ ได้ข่าวลูกสาวจบมาแล้วนี่ เป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็กำลังหางานทำอยู่นะครับ
ใช่ครับพี่เขาออกไปหางานทำทุกวันเลยครับ
เออถ้าน้ำปิงอ่ะยังหางานทำไม่ได้อ่ะ ก็ปรึกษาบูมได้นะ บูมอ่ะเขารู้จักคนเยอะ
ใช่บูมเขาเก่งนะให้เขาช่วยสิ
ขอบคุณมากนะครับ อ่ะ
งั้นสวัสดีครับ
อ่ะไปก่อนนะครับ
น้ำปิง
อ้าวบูมเองเหรอ
เจอตัวสักทีนะ เราอะ
บูมนายมีอะไรเหรอ อย่าบอกนะว่า
ใช่ เรื่องเงินไง เธอลืมแล้วเหรอ
เออ ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเงินน่ะ
ไม่เป็นไร มีเท่าไหร่ก็เอามา
ทำไมไม่มีดอกเลยเนี่ย อ้าวน้ำปิงไปไหนมา
ก็กำลังจะไปสัมภาษณ์งานค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงมั่งล่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
นี่ถ้าเธอเรียนจบที่ดีๆแบบบูมนะ เธอก็ได้งานดีๆละ แล้วนี่เธอเรียนจบอะไรมาล่ะ
ก็จบบริหารค่ะ
หืมเป็นแค่ลูกคนขับรถจบบริหารเหรอก็พอได้นะ เฮ้ยอย่างนี้พ่อเธอก็แย่สิเลี้ยงลูกตั้งสองคนแล้วเป็นแค่คนขับรถเธอก็ยังหางานทำไม่ได้
ถึงหนูจะยังไม่มีงานประจำทำแต่หนูก็ยังพอมีรายได้พิเศษนะคะ มีรายได้อยู่บ้าง
มันจะได้สักกี่บาทกันเอางี้เดี๋ยวถ้าบูมมาป้าจะบอกให้แล้วกันนะให้เขาฝากงานให้ ถือว่าช่วยๆกันแล้วกันนะยังไงก็คนรู้จักกัน
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้หนูก็รับจ็อบเขียนแผนงานธุรกิจให้เพื่อนๆอยู่ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
เอาแม่ มีอะไรกันเหรอ คุยกันสนุกเชียว
บูมมาก็ดีละเนี่ยน้ำปิงอ่ะเขายังหางานทำไม่ได้เลยบูมอ่ะช่วยเขาหน่อยสิ
อ๋อครับแม่
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
น้ำปิงอย่าหยิ่งไปไหนเลยเธอจะมีปัญญาหางานดีๆอะไรได้พ่อเธอก็เป็นแค่คนขับรถ เงินทองก็ไม่ค่อยมีกันฉันกับบูมก็กุศาจะช่วย
หนูว่าคุณป้าไม่ต้องช่วยฉันหรอกค่ะ ช่วยลูกคุณป้าเถอะ
ทำไมบูมเขาเป็นยังไงเหรอ
บูม ทำไมนายไม่บอกความจริงแม่นายไปล่ะ
ความจริงอะไร บูม บอกแม่สิ
เออคือว่า
บอกมาสิแกไม่ต้องอ้ำอึ้ง
นายก็บอกความจริงแม่นายไปเลย ว่านายอะยังไม่มีงานทำ แล้วทุกวันนี้ที่มีเงินใช้อ่ะ นายมาขอยืมฉัน
บูม
เออแม่ครับผมขอโทษครับ ผมเรียนไม่จบครับ ผมโดน retire จากมหาลัยครับ ผมเที่ยวเยอะเกินไปครับ
ฮะ อะไรนะ มันนี่เลยนะอีบูมแก
แม่ครับผมขอโทษ
นี่เอาคุณป้าจะรีบไปไหนเหรอน้ำปิงป้าไปก่อน
ผมเจ็บแม่ ผมขอโทษแม่ผมเจ็บ
เฮ้ยนี่แหละนะ
อ่ะน้ำปิง
เอ้าแล้วปิง
จะไปสมัครงานเหรอลูก
ก็มีเรื่องวุ่นๆของบ้านนี้แหละค่ะพ่อ
อ้าวแม่เขารู้แล้วเหรอเรื่องลูกเขาอ่ะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
เออ อ่ะ
ไป
เออ ก็อย่างที่เขาบอกไว้นะว่ายังไงนะเขาว่า
อย่าดูถูกคนอื่นเขา ถ้ายังรู้จักเขาไม่ดีพอค่ะ
ใช่พี่ไม่งั้นอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ
อืม
เนาะ
อืม
อืม
อ่ะไปเราไปเราเหอะ
ไปไป